สวัสดีจ้า ยายจาไมก้า พาม่วนคลิปนี้ยายเฮ็ดหยังตาทอง
สวัสดีครับสิแกงเห็ดกับลาบปลาพี่น้องมื้อนี้
มื้อนี้แกงเห็ดเด้อจ้าเด้อนี่เห็ดที่หามาเด้อจ้า
ยายเราไปหามามื้อนี้
นี่ จ้า นี่เด้อจ้า อันนี้ล้าง แกงเทื่อเดียวเลยเด้อจ้านี่ฮ้อน <laughs> ใส่บักพริกใส่หยังหมดแล้วเด้อจ้านี่ นี่ มื้อนี้ แกงแซ่บๆไปเลยหามาแกงเลยเด้อจ้าเด้อ ยายหามากับลูกสาวกับลูกเขยแกงให้กินในอีก มื้อวันที่17ลูกก็ไปเด้อจ้าเด้อหามาก็แกงให้กินเลยจ้าแกงสดๆจังซี่จะมันสิแซ่บเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้แซ่บไปเลยมื้อนี้ ตาทอง
สับปลาทูพี่น้อง
สับปลาทูสิลาบปลานำอีกเด้อจ้าเด้อแกงเห็ดไว้อันนี้อยู่เด้อจ้านี่ มื้อนี้ ลาบปลานำแกงเห็ดนำที่หามาเด้อจ้า จังซั่นก็สิบ่พอกินเนาะจ้าเนาะ <laughs> หามาต้องกิน แซ่บๆไปเลยมื้อนี้ ตัวนี้เจ้าสิสับใส่หยังเท่านี่
สับใส่ลาบ
สับเลยลาบปลานะ
จ้า
ตาทองป้าให้ลูกเขยเฮ็ด เด้อจ้าเฮ็ดให้กินเด้อจ้านี่ นี่เขากำลัง โอ้เขาเฮ็ดจังซี่นะ คนแน่เขา
สวัสดีครับ
<laughs> คนแน่เขากระดูกมันได้นี่โอ้มันหูเฮ็ดตัวนี่ นะ บ่ต้องกระดูกมันมันสิหยะ <laughs> แม่นแม่นแม่น อยากกินย้อนลูกเขยเด้อจ้านี่ สับปลา นี่ แซ่บๆอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ยังขาดน้ำปลาแดกบ่ทันได้ใส่โอ้ยเป็นตาน่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิเต้นไปเต้นมาเต้นจากลาบแล้ว มาแกงเห็ดเอ้ย เฮ็ดเลยเป็นตาน่าแซ่บเนาะพี่น้อง น้ำปลาแดก
ใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าลงไป
แซ่บๆเลย
แซ่บๆ
เฮ็ดซอยกัดกินเด้อพี่น้องเด้อ
ซีม ซีมก่อน
เด้อนี่ พี่น้องเอ้ยโอ้ เฮ็ดเนาะ เอ้ยมื้อนี้สิยายสิกินย้อนแซ่บไปเลยตินี่มื้อนี้ กินย้อนลูกเขย <laughs> พ่อครัว เด้อจ้านี่ พ่อครัวคันมานี่ตาทองบ่ได้เฮ็ดหยังดอก เด้อพี่น้อง คันมา หา พ่อหาแม่แล้ว เดี๋ยวเฮ็ดให้กินให้อยากเด้อจ้า ใส่ข้าวคั่วลงไปเด้อจ้าเด้อ
ลงไป ให้มันนัวๆ
เปลี่ยน
อ้าว
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บเนาะ
ใส่หลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ฝีมือน้องสาวเด้นี่ เปลี่ยน เปลี่ยน มื้อนี้สิเฮ็ดคลิปผสมเด้อจ้าเด้อ จากแกงเห็ดแล้วก็
ใส่ผักอีตู่ลงไป
ผักอีตู่ไทย
ตู่ไทยบ้าน
เด้อจ้าเด้อ น้องสาว อุ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาตักเอาเด้อ เอา ตัก ตักขึ้นเบิ่ง ตักขึ้น อุ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเอาเด้อยายเด้อนี่ เอ้ย แกงเห็ดปวก
เด้อน้องเด้อ มาเอาเห็ดปวก
แซ่บแซ่บเลยมื้อนี้
แซ่บแซ่บ
มื้อนี้ยายสิเฮ็ดคลิปมั่วๆ เฮ็ดคลิปลาบปลากับแกงเห็ดเด้อจ้า ติดต่อกันเลยเด้อจ้าเด้อ สับแล้วละติลูก
เดี๋ยวแล้วครับ
โอ้ ยายก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะ เฮ็ดคลิป ยายว่าคลิปมั่วๆ ลูกเขยว่าคลิปรวม <laughs> ยายก็เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ยายก็อันนี้เนาะ คนเฒ่าเนาะจ้าเนาะ คนบ่ทันสมัยก็จังซี่แหละ หอมเด้อจ้า หอมแดงกับต้นหอม แซ่บอีกแล้วเนาะมื้อนี้ ลูกมาอบอุ่นแซ่บอีกแล้วเนาะมื้อนี้ ลูกมาอบอุ่น อุ่นอบ <laughs> พี่น้องเห็นบ่ สับแล้วนัวเลยติเนาะพี่น้องเนาะนี่ เออ สุก ตาทองย่างจนสุกเด้อจ้า บัดนี้จักหน่อยก็น้ำปลาแดก หวดเลย บ่ได้ไปคั่วดอกจ้า มันสุกเลยนะจ้า นัวเลยแหละมื้อนี้ ยังนี่ซอยข่าตินี่
ครับ
ใส่ข่านำนี่เด้อจ้าเด้อนี่
ให้มันหอม ข่าสด
ปลาแดก หวดลงไป น้ำปลาแดกร้อนๆ เฮ็ดซอยกันกับลูกเขยเด้อจ้าเด้อ เผาได้กิน เผา
น้ำปลาแดกอุ่นๆ
พักผ่อน
นอน เผาพักผ่อน ลูกเขยว่า มาพักผ่อน
ใส่เลยนะพ่อ ฝาลงไป ส่ำนี้ก็หอมแล้ว
ส่ำนี้ก็เป็นตาน่ากินอยู่นะเนาะ
แขนเลยเนาะ
แขนเลย
เอาใส่อีก
ใส่อีกก็ได้พ่อ
เอาน้ำใส่หลายๆ
อุ้ย น้ำหลายๆก็เป็นต้มเท่านั้นเดียว <laughs> สิเป็นลาบได้จังไดเนาะ
เอา
น้ำหลายก็เป็นต้มเลยเนาะ
นาวมาเฮ็ดเลย
เอาบักนาว
กินเลยได้นี่
ใส่บักนาว
เอาพี่น้องเนาะ เฮ้ย น่ากินบ่พี่น้อง ลาบปลา ลาบปลาดุกแซ่บๆ บักนาวลงไป เอื้อ บักนาว เฮ้ย มื้อนี้ มาเด้อ มาเด้อ แฟนคลับสุผู้สุคน มากินในยายเด้อ มื้อนี้เด้อ
แซ่บๆ นำยายเด้อ
แซ่บๆ เด้อยาย เด้อ แซ่บๆ เด้อยายเด้อ วันนี้ มื้อนี้สองอย่าง ยายกินสองอย่างเลย ผงลงไป
ไม่เอา หั่นผักแก้ว
เอื้อ ใส่มันเผ็ดๆ จ้าไปเลย เอา ใส่ผงด้วยจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ไป นี่
แดงแล้วว่าสิพาคนมันมาขาย
อาหารในพอกันนะ
น้ำพริกแดง
อีกนี่ ฮะ
พริกแดง
พริกแดงใส่อีกนะ
ใช่ครับ
เออ โอ้ บ่แซ่บมันอยู่ไปเบิ่ง
แม่น
สั่งกุ๊กมาจากกรุงเทพฯ ป่านนี้
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกินดิ <laughs> นี่
ใส่เลยติพ่อ
โอ้ย ขอโทษขออภัย ลงไป เอื้อนั่น ปาด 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 บ่แซ่บมันอยู่ไปเบิ่งพี่น้อง เครื่องครบปานนี้ล่ะ
เคลียร์ลง เคลียร์ลงพ่อ
เออ เอาเลย ต้นหอม หอมแดง เอาหอม หอมแดง
ผักชี หอมเปรย์
ผักชี หอมเปรย์
ต้นหอม
เออ แซ่บๆ เลย แซ่บๆ พ่อครัวญาติกันเด้อจ้ะ ลูกเขยกับพ่อเฒ่าญาติกันเฮ็ด
จะว่าจังซั่นพี่น้อง
ญาติกันปรุงเด้อจ้าเด้อ ไผสิแซ่บ
ต้นนั้นก็เป็นตะบวง
เออ บัดนี้ลูกเขยสิซิม เออ
แซ่บ
แซ่บ
ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้า <laughs> มีผักแก้วพร้อม เออ เอา พี่น้องเอ้ย โอ้ย มีผักหยังแน่ๆ นี่ ผักลิ้นฟ้าเด้อจ้า
เขาเอิ้นหยัง
<laughs> บัวแดง บัวน้อย บัวแดง แล้วก็บัวที่ยายหามาเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ที่ยายไปเอามามื้อวานนี่ โอ้ มีผัก
ตัวนี้
ตัวนี้ขิง
ขิง ขิงอ่อน
ขิงอ่อนเด้อจ้าเด้อ แต่ยายบ่ได้กินอ่างหรอกเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สิให้ตาทองกับลูกเขยชิม ยายบ่ได้กินข้าวอ่างดอกเด้อจ้าเด้อ นี่ลาบ อู้ย ตาน่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มา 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 มาเอาในยายสู่ผู้สู่คนเด้อ กับแกงเห็ดนำเด้อจ้าเด้อ ยายสิรีวิวให้เบิ่งน้อยๆ เด้อจ้าเด้อ
ใส่บักลิ้นฟ้า สองนิ้ว แซ่บขนาดเลยพี่น้อง แล้วก็นั่ง
แซ่บ
ก็ลองมาแซ่บดีนะ
ยายบ่ได้กินอ่างดอก มื้อนี้ให้แต่ตาซองซิมก็นี่เด้อจ้า ยายเว้าซ้ำไปซ้ำมาก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ พี่น้องสู่ผู้สู่คนมาเอาในยายไปกินเด้อจ้าเด้อ ยายสิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใด ยายขออภัยอยู่ในตรงนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จะคอยติดตามคลิปยายอีกต่อไปได้เลยจ้า เจ้าสิไปหาหยังมื้ออื่น ยายก็บ่ทันฮู้อยู่